อยากเป็นเซียนเหนือเซียนต้องภาคเพียรและตั้งใจ ความรู้ย่อมเรียนทันกันได้ สิ่งสำคัญอยู่ที่ใจต้องไม่ท้อ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ YouTube เซียนเหนือเซียน และเพจ Facebook เรียนหมากรุกด้วยใจรัก by ครูพงษ์ มาพบกันอีกครั้งนะครับผม เรามาศึกษาเกมของท่านอาจารย์นกกระจิบในเส้นทางสู่แชมป์ประเทศไทย สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในเกมนี้อาจารย์นกกระจิบท่านจะปะทะกับอาจารย์ช้างวังปูนะครับ อาจารย์นกกระจิบจะเป็นหมากขาว อาจารย์ช้างวังปูจะเป็นหมากแดง เกมจะสนุกสนานขนาดไหน เราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมางอสอง อาจารย์ช้างพัฒนาคนขึ้นชอชิงเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาคนขึ้นมาคอสอง อาจารย์ช้างพัฒนาม้าขึ้นจอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยขอไข่สี่ อาจารย์ช้างพัฒนาเม็ดขึ้นคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมาชอชิงสอง อาจารย์ช้างปูเบี้ยงอห้า อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยกอสี่ อาจารย์ช้างนำเม็ดขึ้น อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าอีกตัวขึ้นมาเป็นม้าเทียมครับ อาจารย์ช้างปูเบี้ยชอช้างห้า อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ขอไข่หนึ่ง เตรียมส่งเบี้ยขึ้นมาขอไข่ห้าเป็นเบี้ยสูงสะกดทับนะครับ อาจารย์ช้างพัฒนาคนขึ้นงอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยสูงขึ้นมา อาจารย์ช้างนำเบี้ยริมนะครับขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบกินตอบ อาจารย์ช้างยันเบี้ยไว้ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยจอสี่ อาจารย์ช้างปูเบี้ยชอชิงห้า อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมา อาจารย์ช้างใช้เบี้ยชอชิงห้ากินเบี้ยจอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยชอชิงสามขึ้นมากิน อาจารย์ช้างนำเม็ดลำเลียงขึ้นบุกกลางกระดานนะครับที่จอห้า อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยขึ้นมาไล่เม็ด อาจารย์ช้างตัดสินใจกินแลกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยเข้ามากิน จังหวะนี้อาจารย์ช้างถอยเม็ดลงมาเป็นเม็ดซ้าย อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยสูงขึ้นมาไล่เม็ด จังหวะนี้อาจารย์ช้างขยายม้าขึ้นไปชอช้างหกเป็นม้าฉงนนะครับโจมตีเบี้ยสูง อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมา ขึ้นมาผูกนะครับ เป็นม้ามังกรสลับขวา อาจารย์ช้างปูเบี้ยยอห้า อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาผูกเม็ด อาจารย์นกกระจิบไม่กลัวว่าอาจารย์ช้างจะทิ่มเบี้ยไล่ม้านะครับ เพราะว่าอาจารย์นกกระจิบจะกินแลกพอเบี้ยกินอาจารย์นกกระจิบจะกินแลกเรือม้าถอยมากิน แล้วอาจารย์นกกระจิบจะถอยม้านะครับไปจับกินเบี้ยนะครับผม ซึ่งอาจารย์ช้างจะเสียเบี้ยฟรีนะครับถ้าทิ่มไปไล่ม้า ดังนั้นอาจารย์ช้างนะครับ มองเห็นว่าม้าของตนเองไม่มีตาขึ้นนะครับจึงถอยโคนมาที่คอแปดเตรียมนำม้าขึ้น อาจารย์นกกระจิบ หาทางผูกเบี้ย สูงตัวนี้นะครับให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นจึงลำเลียงม้าลงมาคอหนึ่ง เตรียมขึ้นมางอสามนะครับ อาจารย์ช้างพัฒนาม้าขึ้นงอเจ็ดอาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมางอสามผูกเบี้ยสูงครับ นี่คือการรู้ทันคู่ต่อสู้นะครับ อาจารย์ช้างพยายามจะมาโจมตีเบี้ยสูงอาจารย์นกกระจิบถอยม้าไปเพื่อมาผูกเบี้ยสูงนะครับผม อาจารย์ช้างนำขุนขึ้นจอเจ็ดอาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมางอสอง อาจารย์ช้างพัฒนาโคนขึ้นคอเจ็ด เมื่ออาจารย์นกกระจิบมองเห็นว่าเรือทั้งสองลำผูกกันแล้วนะครับจึงยันเบี้ยไว้ไม่ยอมให้อาจารย์ช้างส่งเบี้ยไปไล่ม้านะครับ อาจารย์ช้างตัดสินใจกินแลกเบี้ยอาจารย์นกกระจิบกินตอบ อาจารย์ช้างแลกเรือออกไปหนึ่งลำครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากิน อาจารย์ช้างมองหาจุดอ่อนของอาจารย์นกกระจิบนะครับเห็นว่าเบี้ยตัวนี้ขาดนะครับนำเรือไปจับ อาจารย์นกกระจิบรู้ทันนำเรือไปผูกครับ อาจารย์ช้างนำเรือขึ้นไปบุกที่กอสาม จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาชอช้างสาม อาจารย์ช้างตัดสินใจนำเรือนะครับเส้นหมากแลกม้ารุก มาดูว่ามีจุดประสงค์อะไรนะครับอาจารย์นกกระจิบใช้โคนขึ้นมากิน อาจารย์ช้างนำเม็ดกินเบี้ยสูง อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยเข้ามากิน อาจารย์ช้างนำม้าชอนะครับไปกินเบี้ยสูง อาจารย์นกกระจิบใช้ม้ากินเบี้ยที่ชอห้า อาจารย์ช้างนำโคนขึ้นไปไล่ม้าอาจารย์นกกระจิบยกม้ามาที่ยอสามในตำแหน่งของม้าอุปการขวานะครับ จังหวะนี้อาจารย์ช้างถอยม้ามาที่ชอชิงเจ็ดเตรียมปูเบี้ยคู่กลางนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมางอสี่ อาจารย์ช้างนำโคนขึ้นไปงอหก อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดขุนครับ ที่จอหนึ่ง จังหวะนี้อาจารย์ช้างตัดสินใจปูเบี้ยไล่โคน อาจารย์นกกระจิบเปิดเม็ดขึ้นมาครับโจมตีเบี้ยของอาจารย์ช้าง และให้เรือนะครับกดขุน จังหวะนี้อาจารย์ช้างตัดสินใจหลบขุนขึ้นชอชิงหก อาจารย์นกกระจิบได้จังหวะใช้เม็ดกินเบี้ยนะครับผมทำลายเบี้ยคู่ของอาจารย์ช้าง กินรุกนะครับ อาจารย์ช้างใช้โคนขึ้นไปกินอาจารย์นกกระจิบใช้โคนนะครับกินเบี้ยที่งอห้า สรุปหมากตอนนี้นะครับเป็นหนึ่งเรือบวกเบี้ยคว่ำของอาจารย์นกกระจิบสู้กับม้าหนึ่งตัวของอาจารย์ช้างวังปูนะครับถือว่าอาจารย์นกกระจิบได้เปรียบสักหมากนะครับ อาจารย์ช้างต้อง รีบหาเสมอนะครับผม จังหวะนี้อาจารย์ช้างยกม้าขึ้นไปคอห้า อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก อาจารย์ช้างหลบขุนมาที่ชอช้างเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาแลก อาจารย์ช้างตัดสินใจกินแลกครับ อาจารย์นกกระจิบนำม้าเข้ามากิน จังหวะนี้อาจารย์ช้าง นำม้าขึ้นไปจอห้า ในจังหวะนี้ท่านอาจารย์นกกระจิบท่านวางแผนที่จะบุกอาจารย์ช้างวังปูนะครับเพื่อเปิดทางเข้าทำนะครับอาจารย์นกกระจิบท่านใช้ม้านะครับมารุกที่ยอห้าครับผม อาจารย์ช้างวังปูตัดสินใจหลบขุนขึ้นครับ แล้วอาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่ชอชิงหกครับ อาจารย์ช้างนำขุนขึ้นชอช้างห้า อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาจอสาม อาจารย์ช้างตัดสินใจใช้ม้านะครับกินเบี้ยรุก อาจารย์นกกระจิบดึงม้าไปกิน อาจารย์ช้างใช้ขุนกินตอบ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับเข้ามาบุกคร่อมโคนคร่อมเบี้ยครับผม ถือว่าเป็นจังหวะที่สำคัญนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะที่สำคัญมากนะครับเพราะจะได้กินเบี้ย ถ้าได้กินเบี้ยแล้วเบี้ยตัวนี้จะหงายได้นะครับซึ่ง เมื่อเข้าสู่ปลายกระดานถ้าอาจารย์นกกระจิบเหลือเรือบวกเบี้ยหงายสู้กับม้านะครับจะสู้ได้นะครับจะเบียดชนะปลายกระดานได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีเบี้ยนะครับ อาจารย์นกกระจิบเหลือเรือหนึ่งลำส่วนอาจารย์ช้างเหลือม้าตัวเดียว เรือจะปะทะกับม้าอาจารย์ช้างจะนับสักกระดานซึ่งมีโอกาสเสมอนะครับผมเรือจะทำอะไรไม่ได้นะครับ จังหวะนี้อาจารย์ช้างนำคนขึ้นชอชิงห้าอาจารย์นกกระจิบนำเรือมากินเบี้ยครับ อาจารย์ช้างใช้โคนรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมางอสี่ อาจารย์ช้างถอยม้าลงมาไล่เรือครับอาจารย์นกกระจิบนำเรือมาไล่กินม้า จังหวะนี้อาจารย์ช้างถอยโคนมารุกครับผม อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่คอสี่ อาจารย์ช้างนำม้าขึ้นฉอชิงหก อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ย เมื่อทั้งสองฝ่ายไม่เหลือเบี้ยคว่ำบนกระดานแล้วนะครับ อาจารย์ช้างวังปูขอนับสักกระดานนะครับผม อาจารย์ช้างนำขุนมาที่ฉอชิงสี่ อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปกดขุนครับ อาจารย์ช้างนำขุนไปที่จอสาม อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายมาคอห้า อาจารย์ช้างนำม้าไปที่ชอช้างสี่ อาจารย์นกกระจิบนำเรือกดขุนครับ อาจารย์ช้างหลบขุนมาที่ชอชิงสี่ อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายไล่โคน อาจารย์ช้างถอยโคนมาไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบนำเรือลงไปที่จอหนึ่ง อาจารย์ช้างขยับขุนมาที่ชอชิงห้า อาจารย์นกกระจิบนำเรือรุก อาจารย์ช้างหลบขุนมาที่ชอช้างห้า อาจารย์นกกระจิบดึงโคนมาจอสี่ อาจารย์ช้างนำขุนมาที่ชอช้างหก อาจารย์นกกระจิบกดขุนครับ อาจารย์ช้างนำโคนไปผูก อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายมาจอห้า อาจารย์ช้างนำขุนมาที่ชอชิงเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่งองูห้า จังหวะนี้อาจารย์ช้างใช้ม้าไปรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนติดกินม้า อาจารย์ช้างดึงม้าถอยกลับมาตาเดิม อาจารย์นกกระจิบนำโคนเข้ามาบุกครับ และจะได้กินโคนนะครับผมถ้าม้าหนี อาจารย์ช้างพิจารณาแล้วนะครับไม่สามารถที่จะ แก้เพื่อหาเสมอได้นะครับจึงตัดสินใจยอมแพ้ในจังหวะนี้ครับผม เป็นท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับเป็นฝ่ายชนะท่านอาจารย์ช้างวังปูไปได้นะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะทำให้พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสนุกและมีความสุขกับกีฬาหมากรุกไทยนะครับในศึกหมากรุกไทยชิงแชมป์ประเทศไทย สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ครูพงศ์ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์นกกระจิบท่านอาจารย์ช้างวังปูเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านทั้งสองได้แข่งขันในเกมนี้ไว้ทำให้พวกเราได้มาศึกษาได้มารับชมเกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาฝีมืออีกทั้งเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทยให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราตลอดไปนะครับผม และที่สำคัญขอขอบคุณครูแมนแห่งช่องโขกตะบันด้วยนะครับที่ได้ถ่ายทอดเกมให้กับพวกเราที่อยู่ทางบ้านได้ศึกษาได้รับชมเกมดีๆกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครูพงศ์ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ